สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกันดาวริกาธนศิริวัฒน์มาจากชั้นป .ห้า โรงเรียนบ้านป่าซางค่ะ ฉีดแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ไม่มีอาการใกล้เคียงอะไรเลยค่ะ รู้สึกมีความมั่นใจ ที่มีภูมิคุ้มกันในการป้องกันโรคโควิด ลดอาการรุนแรงของโรค และลดอัตราการเสียชีวิตสำหรับเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้ หนูขอเชิญชวนให้ไปฉีดวัคซีน ป้องกันโรคโควิด ที่โรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้าน ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ มาฉีดกันเยอะๆนะคะ
นักเรียนคนไหนใครอยากไปฉีดวัคซีนบ้างคะ
ซีนครบสามเข็มแล้วครับ ฉีดแล้วสุขภาพดีแข็งแรงมาฉีดวัคซีนกันเถอะ
อ่า ฉีดวัคซีนเข็มสามมาแล้วเจ้า
มาฉีดวัคซีนกันหนักหนักเน้อเจ้า
ขอเชิญชวนทุกคนมาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันทุกคนนะคะ รับรองปลอดภัยค่ะ โอเคค่ะ